สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่ล่อนไกลอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกันได้เลย มาเริ่มพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพับครึ่งกระดาษทางยาวนะคะ แบบนี้นะคะจัดส่วนมุมทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย เอากางออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับครึ่งทางสั้นนะคะ นี่นะคะ เหมือนเดิมเลย จัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย เอากางออกแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนมุมเข้ามานะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พับให้ตรงเส้นแบ่งครึ่งกลางเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็พับเข้ามาเลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะพับเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาทั้งสองฝั่งเลย นะคะ เมื่อออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกด้านนี้ลงไปด้านล่างนะคะ นี่นะคะ เราพับครึ่งมาแบบนี้ค่ะ ให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะ ตรงกับขอบด้านบนนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วรีดได้เลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพลิกส่วนนี้ให้ไปอยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ เมื่อพลิกกลับออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพับส่วนมุมนี้นะคะ เข้ามานะคะ เหมือนรอบแรกเลยนะคะ นี่นะคะ เรารีดได้เลย อีกครั้งหนึ่งก็พับเข้ามาเหมือนกันเลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะพลิกด้านนี้ลงไปด้านล่างนะคะ นี่นะคะพลิกกลับมาด้านล่างนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพับส่วนนี้ขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ ให้ตรงกับส่วนมุมนี้พอดีนะคะ นะคะ พับขึ้นมาเลย นี่นะคะ เมื่อพับขึ้นมานะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับครึ่งเลยนะคะ นี่นะคะ พับครึ่งขึ้นมาเลย แล้วจัดส่วนปลายให้แหลมๆนะคะ จัดปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับปีกลงมานะคะ โดยให้ขอบด้านบนนะคะ ตรงกับขอบด้านล่างนะคะ นี่นะคะ พับลงมาเลย นะคะ จัดส่วนปลายให้แหลมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เรารีดได้เลย นะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเฉียงไปแบบนี้นะคะ แล้วพับปีกอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นะคะ จัดปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ นะคะ มาถึงส่วนปลายนะคะ ส่วนหัวของจรวดนะคะ เราก็จะพับให้แหลมๆแบบนี้นะคะ นะคะ ใช้มือค่อยๆบีบไล่มาค่ะ
ยาวไปยาวไป
นะคะ เนื่องจากกระดาษส่วนนี้ค่อนข้างจะหนานะคะ เราก็ใช้มือค่อยๆบีบนะคะ นะคะ นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการพับส่วนปีกขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะพับให้ได้มุมแบบนี้นะคะ เราจะพับส่วนปลายแหลมๆนี้ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ให้ยึดส่วนนี้นะคะ ประมาณ1เซนนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ เราจัดให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะพับส่วนท้ายของจรวดนะคะ นี่นะคะ พับให้เฉียงๆแบบนี้นะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะ เราจะไม่พับส่วนนี้ขึ้นมานะคะ ให้ตรงกับขอบพอดีเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะรีดให้เกิดรอยแบบนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะกางออกค่ะ เราดันส่วนนี้ขึ้นมานะคะ ตามรอยเลยนะคะ นี่นะคะเรารีดได้เลย ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามากางออกดูพร้อมกันเลย นะคะจรวดก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะก็จะเป็นจรวดที่ล่อนไกลอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลยนะคะน้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด